สวัสดีครับ มาครับกินแกงส้ม แกงส้มกุ้งนะครับ เน้นเน้นกุ้งเลยครับ มา ลุย น้ำข้นๆนัวๆเลยครับ
แกมกับอะไรบ้าง
มะละกอ หน่อไม้กะหล่ำดอก กินกับไข่ต้มกับปลาทอดนะครับ ที่จริงอ่ะถ้าจะให้เข้ากันจริงๆกินกับไข่เจียว แต่เราไม่อยากกินไข่เจียวเรากินไข่ต้ม มา ลองไปทำดูนะครับ สูตรนี้อร่อยมาก อร่อย เข้ากันมาก อันนี้ปลาช่อนแดดเดียวนะครับ ร้อน ไปแล้วครับ ลองไปทำดูนะครับ <coughs> เมนูนี้อร่อยชัวร์ บ๊ายบาย